วันนี้เราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะคำสั่งของเราค่ะคือ instruction choose the most appropriate option นะคะคำสั่งคือบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดเนาะ appropriate ตรงนี้จะแปลว่าเหมาะสมนะคะอ่าเหมาะสม ทีนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวโจทย์ค่ะ บอกว่ายังไง ตัวโจทย์ของเรานะคะ Lily is จุด her dad and her mom นะคะ Lily is จุด her dad and her mom Lily เนี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งกับพ่อและแม่ของเธอเนาะ ทีนี้ค่ะตัว choice ของเราเนาะก็จะมี between choice B in choice C outside นะคะ choice D among เพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันตัว between เนี่ยความหมายเลยจะแปลว่าอะไรนะ จะเป็นระหว่างถูกไหมคะอ่ะระหว่างเนาะ choice B คือ in ค่ะ ก็คือข้างในนะคะ outside ค่ะ อันนี้ก็คือข้างนอกเนาะอ่ะข้างนอก choice D ค่ะ among ท่ามกลางนะคะ ทั้งหมดนี้เลยเนี่ย เราจะเรียกเขาว่า preposition นะคะอ่ะก็คือเป็นคำที่แบบชี้ความสัมพันธ์ต่างๆของคำนามเนาะ ทีนี้เลยอันนี้ก็ยากจะชี้ถึงตำแหน่งที่ลิลลี่อยู่นะคะ กับพ่อกับแม่ของเธอว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นตัวที่เราน่าจะตัดแน่ๆเลยก็น่าจะเป็น in เนาะลิลลี่คงจะไม่อยู่ข้างในตัวพ่อแม่นะคะ ดูแปลกๆ ดูน่ากลัว choice C outside ค่ะ คือข้างนอก อันนี้ก็แปลกๆอยู่เนาะจะเหลือ choice A กับ choice D ค่ะ ก็คือคำว่าระหว่างกับท่ามกลางนะคะ เลือกใช้ตัวไหนดีอ่ะถ้า between ค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้บอกสิ่งที่อยู่ตรงกลางของสองสิ่งเนาะ แล้วก็ among เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้แบบคำว่าท่ามกลางเนาะ มันน่าจะแบบคนเยอะๆ เราเราอยู่ท่ามกลางอะไร เพราะฉะนั้นค่ะ choice ที่มันเหมาะสมมากที่สุดน่าจะต้องเป็น Lily is between her dad and her mom นะคะ โอเคเลยก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ขอเสริมนิดนึงเนาะ ตัว between กับ and ค่ะ เขามักจะมาคู่กันเสมอเนาะ ใช้เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตได้นะคะ เนาะ มันจะเป็น between เนาะ แล้วก็จุดๆๆ แล้วก็เป็น and นะคะ จุดๆๆเนาะ เพราะฉะนั้นมันเชื่อมของสองสิ่งเนาะ ก็เลยจะต้องมีตัว and ที่เชื่อมนะคะ ส่วน among อย่าลืมเนาะว่ามันจะเป็นแบบ feel ท่ามกลางนะคะ ต้องมีคนเยอะๆ เนาะ อย่างเช่นเออเราทันเกม Among Us ไหม เราสามารถใช้ภาพจำนั้นได้เลยเนาะ คือท่ามกลางพวกเราเวลาเล่น เวลาเล่น Among Us เนี่ยก็ต้องเล่นเวลาที่คนเยอะๆ ถูกไหมคะ โอเคค่ะ รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together